อ่ะสองหนุ่มค่ะ กับความน่ารักของแฟนๆเมื่อวานนี้เล่า moment ให้ฟังหน่อยโอ้โห
อ่ะ
ที่จอดรถงาน
Fansign เมื่อวาน
อ๋
fansign
อใช่
โอ้โห เธอกินพื้นที่แบบปิดไปหมดเลย
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างเล่า moment ให้ฟังหน่อย
ก็ดีใจครับเป็นกิจกรรมที่ได้เจอแฟนคลับแบบเขาเรียกว่าไงนะซึ่งซึ่งหน้าเลยอะแบบระยะประชิดเลยครับใช่แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอ่าได้รับพลังบวกเยอะมากเลยครับก็จะมีแฟนคลับบอกว่าเอ้ยขอบคุณมากนะที่แบบโฟร์ทเป็นศิลปินแล้วก็เป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกขอบคุณเหมือนกันอ่าอ่าเขาเรียกนะถือโอกาสตรงนี้ขอบคุณแฟนคลับเหมือนกันที่เออ
ใกล้ชิดเนาะ อืม อืม
support ผมอะไรเงี้ยแล้วก็ เจมีไนน์ด้วยครับพวกเราสองคนรู้สึกว่าดีใจมากที่มีพวกคุณอยู่นะครับผมก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับผมพยายามแบบเออพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมสร้างผลงานมาให้ทุกคนสนุกกันนะครับ
เจมีไนน์อะลูก
ครับผมเอ่อก็ดีใจครับดีใจไม่ได้ไปเอ่องานอย่างนี้นานมากๆแล้วครับแล้วครั้งล่าสุดที่ไปผมเห็นหลังจากที่เสร็จงานมาอย่างเงี้ยครับเขาจะเอ่อมีเทรนใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วเขาเอ่อเหมือนจะเอารูปตอนสองปีก่อน
อืม
ที่ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นน่ะมีมีแฟนคลับอยู่สี่ห้าแถวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออตอนนั้นยังนิดเดียวอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่
เป็นวันเกิดผมพอดีด้วยตอนนั้นจำได้เออ
เออเป็นวันเกิดพอดีด้วยแล้วอย่างเงี้ยแล้วคือแบบพอได้กลับมาแล้วพอได้มาดูว่าแบบเออเราเราเติบโตขนาดไหนเราเราแบบเรียกว่าอะไรมีคนที่ support เราเยอะขึ้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจถึงแม้ว่าจะมีแบบบางคนอ่ะไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแบบ
อืม
ตลอดอืมอืมใช่รู้สึกรู้สึกเออเติบโตขึ้นในในสายอาชีพอะ
นี่แต่ความฮอตของเราก็ยังดูยังถูกพูดถึงใน part ที่ไป fashion week มา บอกพวกเธอเป็นระดับ 20 ตัว top ที่แบบ โอ้โห
ไอ้ครับ
ระดับโลกนะจ๊ะเธอจ๋า
ผมชอบคำถามพี่จริงเลยสุดยอด
มีอิทธิพลด้านแฟชั่น
ชอบคำถามพี่มาก
คำคำถามเต็งมาแล้วเต็งมาแล้วมา
เออเป็นไง
อ่าอ่าอะไรครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบเราถูกแบบหมายถึงว่า
เออเป็นไงครับ
influ หลาย ๆ ท่านยกให้เราเป็นหนึ่งใน 20
อ่า
คน อ่า ในระดับโลกเลย
ที่จริงดีใจมากเลยครับเราก็เป็นแค่แบบอ่าเด็กอ่าเด็กไทยคนไหนก็ไม่รู้ที่แบบเออ
มีใครคนไหนด้วย
อยู่ดีๆแบบเออมีชื่อเสียงมีผลงานแล้วมีคนติดตามอะไรเงี้ยแล้วพอเออได้ไปงานแบบใหญ่ๆแบรนด์แบบดังๆต่างประเทศแล้วเออสามารถแบบเออเป็นที่เขาเรียกไงเป็นที่รู้จักและเป็นอ่าสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับเออประเทศไทยหรือว่าเออทำให้แบรนด์เนี่ยอ่ามีคนพูดถึงมากก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็นั่นแหละ ทำงานอ่าไม่ว่าแบรนด์ไหนก็ตามก็เต็มที่ครับก็พยายามทำให้แบรนด์นั้นเอ่อพึงพอใจมากที่สุดแล้วก็เราก็เออดีใจที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังๆอะไรเงี้ย
อืมเออเป็นยังไงลูก
ครับผมอันนี้คือ
ความรู้สึกเออ ความรู้สึกที่แบบเป็นติดอันดับ
อ๋ออันนี้ของที่ไปอเมริกาป่ะครับกับทอมมี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อเออดีใจมากๆดีใจมากๆเป็นเอ่อโอกาสที่ได้ได้ไป fashion week แบบที่อเมริกาครั้งแรกครับแล้วก็เอ่อได้เจอพี่ๆศิลปินมากมายที่ไปที่นั่นครับแล้วก็ดีใจมากๆที่เอ่อเขาเห็นว่าเอ่อ character ของเราหรือว่าเอ่อความเป็นตัวเราเหมาะกับแบรนด์ของเขาที่ที่เขาจะให้ เอ่อให้ใส่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้ถูกเลือกหรือว่าได้ถูกเรียกว่าอะไรอ่ะได้ถูกเป็นเป็นเออเป็นตัวแทนของไทยที่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเหมือนกันที่ที่ได้ไป
ตัวแทน
represent ความเป็นไทยต่างที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับอืมให้เขาได้รู้จักไทยแลนด์มากขึ้น
อืม แล้ว นี่แฟชั่นสำหรับเราเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรครับ
แฟชั่นเหรอครับ
เออ มันขนาดไหนมันเลิศแค่ไหนคะ
อะไรครับเลือกแค่ไหนคือ
เออแฟชั่นของเราไงเราชอบแนวแบบไหน
เราชอบของเราเออ
เออ
ก็คือแต่งได้หมดครับผมเป็นคนแบบว่าเออ
เป็นคน เท่อะเนาะ
blend in ใช่ blend หล่อก็ได้
ลุคไหนก็เอาอยู่
เออเซ็กซี่ก็ได้น่ารักก็ได้ก็เหมาะสำหรับทุกแบรนด์เลยนะครับผมก็ตอนนี้หัวใจยังว่างอยู่ครับ
เออ หัวใจยังว่าง
รอแบรนด์
ไอ้เกี่ยวอะไรกับแฟชั่นอ่ะ
ไม่รอแบรนด์อื่นมาเติมเต็มอยู่ไงเออ
อ๋อ อ๋อหัวใจอ๋อโอเคครับผม
ใช่ใช่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวปรึกษาแล้วกันนะ
อ่า
อะไรครับ
เดี๋ยวกันอยู่ไปฝรั่งเศสได้
ปรึกษาอะไรปรึกษาอะไร
เตรียมกันอยู่
สัมภาษณ์
ผมเหรอแฟชั่นเหรอ
ด้วยเออไม่ที่สัมภาษณ์คุณเคนโดอะ
เออ
เอ่ออ๋อที่ที่เราสัมภาษณ์เคนโดใช่ไหมโอ้ย
เป็นยังไงบ้าง
ดีดีใจมากๆครับเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็เอ่อเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเกียรติเป็นสีของวงตระกูลผมมากเลยครับ
เชื่อไปสิ
ใช่เป็นคนไทยคนแรกอะ
เอ้ย
เออดีใจมากๆแล้วก็เอ่อตอนตอนนั้นเกรงมากๆผมว่าตื่นเต้น
เอง
ไม่รู้ว่าเขาจะแบบเออ friendly ไหมหรือว่าอะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นถึงแบบ The Kendall Jenner you know
อื ม
แล้วก็ดีใจครับ เพราะว่าพี่เขาน่ารักมาก แล้วก็เออเขาก็พยายามทำให้เราไม่ตื่นเต้นแต่ยังไงเราก็ตื่นเต้นอยู่ดีครับ ก็ดีใจครับที่ได้เป็นเอ่อตัวเลือกของ L'Oreal ที่ได้ไปครับ
แต่เขาบอกว่าเราดูแบบเจนสนามมากเลยนะ
เออ
จีนถามว่า
ดูแบบไม่ตื่นเต้น
วางตัวไง
คล่องแคล่วอ่า
เก็บเก็บเก็บไว้ได้
วางตัวนู่นนี่นั่น
ผมเห็นเขานั่งไขว่ห้างอะไรอย่างเงี้ยชิวๆผมก็
อืม
อ๋อโอเคงั้นเอาบ้างดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะดูเก่งไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แต่ก็
เออ
เก่งเก่งเก่ง
เออน้อยอ่ะผมไม่ค่อยได้ไปสัมภาษณ์ใครอ่ะแล้วก็ ก็สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งก็เนี่ยมีเซอร์พอลสมิธอย่างเงี้ยคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็เออเนี่ยเคนโดเจนเนอร์อีกคนหนึ่งว่ามีแต่ภาษาอังกฤษ <laughs> ภาษาไทยไม่มาเลยแต่ก็ดีใจครับดีใจที่ที่ได้ที่ได้ทำอะไรแบบนี้ครับ ใหม่ ๆ ดีครับ
อ่ะ เธอบ้างค่ะ ล่าสุดก็ไปคอนเสิร์ตที่เกาหลี
Korea มาเกาหลีนะ
อ๋อใช่ครับไปเกาหลีมาครับก็สนุกดีครับหมายถึงว่า
เล่าเล่าอีกนิดนึง
จบแล้วเหรอ
จบแล้วเล่าขออีกหน่อยนึงได้ไหมคะ
เล่าอีกนิดนึง
อ่าเล่าเหรอ
ขออีกหน่อยนึง
เธอร้องเพลงภาษาเกาหลีด้วยอ่า
ใช่ใช่ครับร้องเพลงเป็นของพี่ววินอะไรเงี้ยเขาเป็นมีมีเนื้อภาษาต่างประเทศอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าไปเกาหลีแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อ่า อยากร้อง
เออภาษาเกาหลีดีกว่า
อืมงั้นเดี๋ยววันนี้โฟร์ทจะร้องให้ฟัง
ร้องให้ฟังสักท่อนหนึ่ง
ร้องเพลงภาษาไทยก่อน
ไทยก่อน
อ่า
ยากไหมยากไหมด้วยเพราะด้วยคำคำของเขาที่จะต้องออกเสียงต่างๆนานา
ก็ยากครับก็ให้เพื่อนช่วยอะไรเงี้ยเพื่อนที่สามารถแบบพูดภาษาเกาหลีได้อะไรเงี้ยช่วยแต่ว่าก็นั่นแหละก็งูปลาปลาครับเพราะว่าก็ไม่ได้ค่อยมีเวลาเตรียมเพราะว่ากลับจากอ่ากัมพูชามาเออ
เห็นกว่าจะขึ้นคือซ้อมตลอดเวลาแบบว่าเหมือนคุยอยู่คนเดียวตลอดเวลา
ซ้อมตลอด
บินอะไรเงี้ย
คุยอยู่คนเดียว
แล้วแล้วไม่ได้เอา
เออ
อันนั้นเขาซ้อมหรือเขาคุยคุยกับตัวเอง
หูฟัง คือตลกมากเลยผมไปผมก็ผมไม่ได้เอาหูฟังไปไงผมไม่มีหูฟังไงแล้วโทรศัพท์ผมอ่ะก็แตกแล้วถ้าจะเห็นนะโทรศัพท์ผมก็แตกอยู่แล้วผมก็ฟังอย่างเงี้ยปุ๊บฟังไปฟังมาเออร้องเพลงปุ๊บโทรศัพท์หล่นแล้วหล่นอีกอะไรเงี้ยเออก็ตลกดีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ซ้อม
อะไรเออ อ่า
สงสาร
เออ
สงสารโทรศัพท์
ก็ซ้อมก็ซ้อมก็ซ้อมไปเรื่อยๆครับ
เออ
เออเป็นไงผลออกมาพึงพอใจไหมแฟนๆแบบโอ้
ก็ไม่รู้ว่าคุณพอใจไหมต้องถามแฟนคลับว่าเออชอบไหมอะไรเงี้ย
ไม่พอใจ เออ
อืมอืม
อืม
แต่เราก็เตรียมบินไปอีกหลาย ๆ ที่ใช่ไหมคะเห็นว่ามี fan meet คู่ด้วย
เดี๋ยวล่าสุดจะไปเวียดนามครับ
อ่าเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ใช่เวียดนามวันที่สิบแปดตุลาวันเกิดผมพอดีครับ
ว้าว
ก็อาจจะไปฉลองที่นู่นเลยครับ
อืม
ใช่
ใช่ใช่อันนั้นเป็น Run the World Concert ครับ
เตรียมความ ครับ
ใช่ก็ที่ไทยเราจัดไปแล้วใช่ไหม
สเกลใหญ่ขึ้น
ก็จะเป็นแบบเรียกว่าอะไรทัวร์ต่างประเทศเลยครับ ก็จะไปเอ่อหลาย ๆ ประเทศครับ ก็น่าจะได้เจอกันนะสำหรับเอ่อใครที่อยู่เอ่อต่างประเทศนะครับผม อาจจะได้ไปเจอนะจ๊ะ
เออ
มันจะมีความพิเศษอะไรขึ้นมาจากคอนเสิร์ตที่เราเคยแสดงไหม
จะแตกต่างจากที่ไทยไหม
แตกต่างจากที่ไทยไหมเหรอก็
เผื่อแฟนคลับไทย
เราก็จะพูดภาษาอังกฤษมากขึ้น
อ่า
โอเค
งั้นไม่ได้ไปละ
โอเคเลย
ฟังไม่ออก ฟังไม่ออก
เออแล้วก็ก็จะมีโชว์ที่เอ่ออาจจะได้
ปรับเปลี่ยนเนาะ
แบบมีปรับเปลี่ยนนิดนึง
ปรับเปลี่ยนมาก
แล้วก็เออจะมีโชว์ที่อยู่ในไทยแล้วเป็นแบบเรียกว่าอะไรอยากโชว์อีกที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
โค้ชจะไปโหนเชือก
พี่โฟร์ยังมีงูจงอาง
ไปโหนเชือก
อะไรที่นู่น
อีกเปล่า
ที่นู่นเนี่ย
ยังมีงูจงอาง
นะคะ
ยังต้องมีอยู่ไหมงู
อีกไหม
เออ
ยังไปคุยกับงูต่างประเทศ
จงอาง
ก็ไม่ไหวเอาแล้วไปโหนโหนทุกประเทศแต่ว่าถ้าสมมติว่าทำได้อะผมจะทำเลยนะ
เออ
ถ้าสมมติว่าสถานที่มันพอหรือว่าเอออุปกรณ์มันพร้อมอะผมจะทำให้ดูเลยนะ
เออ
ทำได้แต่ว่าต้องต้องรอดูก่อนว่าเออสสถาน
โค้ดโค้ดเดอะทาซาน
นี่ไงเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเป็นชักเกยอร์กับ
สถาน
เออเจมีไน
เจมีไนน์แทน มันจะได้ไม่ต้องไปโหน
น์
จักรเยอะ
อันตราย
ได้
นี่คอนเสิร์ตหรือว่าอะไรงานกีฬาสีอะ
ได้ได้ได้
เออเออ
เออ
ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
อืมแล้วเพลงเวียดนงเวียดนามจะมีบ้างไหมเพลงเกาหลีไม่มีแล้วเพลงเวียดนามสักหน่อยไหมลูก
เวียดนามบอก โอ้ อ่าก็ดูก่อนครับว่าร้องได้ปะ
หรือคราวนี้ให้เจมส์ร้องไหม
ฮะ
เออคุณไหมคุณไหม
เออรอบนี้เป็นเจมส์
ได้
คุณก้องด้วยไหม
บ้างไหม
ให้ร้อง
อ๋อ
เออ
เวียดนามแล้วก็เต้นเออ
เออ
เออ
ไม่ได้ง่ายๆเนาะ
เออเฮ้ยแต่แต่อีกหนึ่งเรื่องในโซเชียลมีคนแซวเจมีไนน์ว่าแบบไปแซวพี่เก่งเขาบอกว่าน่ารัก
ครับผม พี่เก่งนะอ๋อพี่เก่งฮาริส
อ๋อ
เก่งคณิตเก่งคณิตเก่งคณิต
เหรอครับ อ๋อใช่เขาเห็นเขาโพสต์รูปใหม่ไงก็แบบเออหล่อลิฟต์เอาไม่ลงแล้ว
เออ น่ารักใช่ไหมเออ เออ เห็นว่ามีชวน
เออ
แต่ปรากฏเขาอยู่ชั้นหนึ่ง
จะ
ก็เอาไม่ลงแล้วแหละ
เออ
ใช่
จริงๆมีมีชวนเขาจะชวนเขาร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวน่าจะได้ร้องเพลงเลยนิดนึง
อ่า ชวนเรา
ดูมีพิรุธใส่ไง
ไม่รู้มีพิรุธไหนอ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วฝากผลงานหน่อยค่ะ ให้แฟนๆได้ติดตามหน่อยเพลงด้วยเพลงจะ
เพลงของเราสองคนเออ เพลงของเราสองคน
ทั้งคู่เกือบจะสี่ล้านแล้ว
อ๋อเห
ใช
อ่ารวม่กันใช่ไหมสิ
รอ
ไม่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 
คนละสี่ล้านคนละสี่ล้านอ่ะ
คนละสี่คนละสี่
โอ้จริงเหรอครับ
ใกล้จะสี่ล้านแล้วทั้งคู่เลย
ใกล้ๆแล้วใกล้แล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ยฉันคิดมาเธอ
พูดจริงปะเนี่ย
แล้วเขาจะโกหกเธอทำไมล่ะ
อ่าจริงเหรอครับ
เออ
ก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณที่อ่า support กันนะครับผมก็อ่าตั้งใจผลิตผลงานเพลงมาให้ทุกคนฟังครับ
อืม
แล้วก็มีคนฟังก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณอ่าท่านที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ หรือว่าเป็นดารา
เออ
มากหน้าหลายตานะครับที่
ท่านที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์
เออ เออคือก็ก็
หาจุดเต้นจุดเต้นจุดเต้นละ
ที่เขาร่วมเขาร่วม เขาร่วมเพลงเขาเรียกอะไรเขาร่วม
เออ challenge challenge
เขาร่วม challenge นะครับ
challenge challenge
challenge challenge
เพลงง้อนะครับ ก็มีพี่ๆแบบไอดอลมีพี่
เออ
เออ
ศิลปินนะครับเต็มหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่อ่า support ซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ support พี่เหมือนกันนะครับ ผมดูทุกคนเลยนะครับ ผมรักพี่ทุกคนนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับผมใช่
อ่ะ
มีคำถามหนึ่ง
คำถามเลยครับ
เอาแล้วไม่ถามเหรอเอาวันเกิด
คำถาม
เออวันเกิด
วันเกิดครับเอาวันเกิด
วันเกิด
ใช
ผมนะครับ
เออ อ่ยากได้อะไรลองบอกลองแกล้งๆบอกดู
อืม
บอกคนข้าง
อะไรครับ
คนข้างๆมีอะไร
ๆเฮ้ย
เอ่อผมพี่ผมไม่ได้อยากได้อะไรเลยครับรู้สึกว่าเออมันมันพอแล้วแหละ
เออ
แต่ว่า
มันพอแล้วเหรอ
โอ้ยมักน้อยมากมันบอกแล้วล่ะเออ
รวยจัง
เออรวยแล้วรวยแล้ว
เออ
อยากได้บ้านสักหลังหนึ่งตอนนี้
เอาบ้านกูไปเลยไป
อ่าอ่าอ่าไม่ไม่ได้อยากได้อะไรครับ ก็รู้สึกว่าเออโอเคแล้ว แล้วก็มีความสุขแล้วครับก็อยากได้อะไรเหรอ
ครับ
อยากให้ เอออยากไม่ไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษแล้วครับรู้สึกว่าเออมันพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อย่างรอบที่แล้วเราให้กอดเจมีไนน์รอบนี้เรา
โอ๊ยพอแล้ว
โยนไม่เอาแล้วเหรอ
พอแล้วพวกทุกวันนี้แฟนคลับยังทวงอยู่เลยที่มันเกิดเจมีไนน์บอกว่าหอมครบหรือยังหอมเออเหลืออีกกี่ทีอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
หัวเราะแล้วอ่ะ
พอแล้วพอแล้วเออเดี๋ยวเจมีไนน์มันเอียนไง
เออ
เออเอียนเหรอคะเจมีไนน์
อะไรนะ
กลับมาเรื่อง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันจะ
บ่อยเกินใช่ไหมอ่
บ่อยเกิน เดี๋ยว
อ่า
า เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เป็น secret
เออใช่
เออ
เออ
เดี๋ยวแบบแฟนคลับเบื่อไง
เดี๋ยวน้องจะโมโหเอาเดี๋ยวน้องจะโมโห
โอ้โห
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้ให้
อย่ามาจับหนูนะ
เอาอ่ะอ่ะสุดท้ายเมื่อกี้พี่เจยังไม่พูดถึงเพลงเลยเออฝาก
เอาพี่เจมส์พูดถึงเพลงเพลงของพี่เจมส์
ครับครับ
เพลงหน่อยฮะ
ครับก็เหนื่อยหน่อยนะครับสวัสดีมีครับก็เอ่อไปฟังกันได้นะครับผมก็นั่นแหละเหมือนของโฟร์ทเลยก็เห็นคนที่เอ่อเต้นกันตามโซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ที่เต้นกันนะครับ แล้วก็มีเพลงใหม่ๆกำลังจะออกมาอยู่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าเอ่อจะเป็นเพลงแนวไหนนะทั้งคู่เลยครับทั้งคู่เลย
spoil แล้ว
แล้วก็
อ่าโอเคค่ะ
อ่า
เอาละ
เอาละ
อ่ะ insert ครับ insert
พรุ่งนี้เลย